ท่านครับ โอ้ทุกคนดูครับ สว่างขึ้นมาเลยนะครับเมื่อกี้นี้ใครเห็นเหมือนผมมั่ง ดูดิ สว่างขึ้นมาเลยนะครับ วูบวาบขึ้นมาเลยนะครับ เป็นพระทองคำเลยนะครับ ดูดิ เหลือเชื่อนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับนะผม Red เดินเข้าป่านะครับ หลังจากที่ผมเดินทาง ไปช่วยหนุ่มน้อยคนหนึ่งนะครับที่เขาโดน เล่นของหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเมื่อวาน ในกุฏิ กลางป่า นะครับทุกคน คือหลังจากที่ผมเอาตะกรุดของลุงสามนะครับห้อยที่คอของน้องเสร็จแล้วทีนี้เนี่ย น้องนะครับเหมือนกับว่าเกิดอาการสุดแปลกนะครับดิ้นไปดิ้นมา แล้วก็วิ่งฟุบไปเลย ซึ่งผมตามแล้วผมตามไม่ทันจริงๆนะทุกคน มาวันนี้ผมก็เลยตามหาดูอีกวันหนึ่ง ซึ่งผมตามหายังไงก็หาไม่เจอนะครับ เมื่อวานที่ผมเห็นนะผมคิดว่าน่าจะเป็นปอบพระนะ ซึ่งผมมายังจุดนี้อีกครั้งหนึ่ง ผมมายังจุดนี้อีกครั้งหนึ่งตอนนี้ผมได้ยินเสียงสวดนะครับ ดัง ทั่วบริเวณป่าแห่งนี้เลย ผมไม่รู้นะว่าผมจะเจอไอเด็กคนนั้นอีกหรือเปล่า ถ้าผมเจอผมก็อยากจะช่วยน้องนะครับอยากจะถามว่าบ้านอยู่ไหนอะไรยังไงผมจะได้ไปส่ง นะครับ โอเคทุกคนตอนนี้ผมคิดว่าผม ต้องตามเสียงสวดไปก่อน เผื่อว่าไอ้ปอบพานั้นมันจะเล่นงานไอ้หนุ่มคนเมื่อวานนี่ โอเคครับทุกคน คือผมแปลกใจว่าทำไมมัน มาแค่เสียง ตอนนี้ผมอยากเจอเจ้าหนุ่มน้อยคนเมื่อวานนี้มาก นะครับ ไม่รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า คือกำลังจะโดนกินเลยเมื่อวาน ผม จะบอกว่าน้องโชคดีมากๆที่ผมช่วยไว้ทันนะครับ แต่ผมบอกเลยมันน่าจะแค้นผมมากๆเลย เกรงว่า มันเจอผมเนี่ยมันคงจะ ไล่กวดไล่กินผมน่าดูเลยนะทุกคน เสียงสวดเงียบไปแล้วนะครับ คือผมได้ยินแต่เสียงสวดจริงๆนะครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ในป่าค่อนข้างที่จะลึก พอสมควรนะครับ ได้ยินแต่เสียงนะครับไม่เจอ คนที่เขาสวนเลยนะครับ ลองฟังกันครับทุกคน คือตอนนี้ได้ยินเสียงเริ่มใกล้ขึ้นมาใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ แต่ว่าไม่เจอจริงๆ โอเคทุกคนนะเดี๋ยวเราลองนั่งฟังนิ่งๆเงียบๆดูเผื่อจะ จับจุดถูกนะครับว่าเสียงนั้นอ่ะมันดังมาจากทางไหน ถ้าเป็นหมาแค่เสียงนะทุกคน ดังมาก ใครอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ใครอ่ะ ใครครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใครครับ เปิ้ลอะไร อาควา ไม่รู้ต้องพูดภาษาอะไรทุกคน ผมคิดว่า น่าจะเป็น เณรหรือเปล่า เขามาทำอะไรอะ เดี๋ยวลองเข้าไปคุยนะครับ เนเก้มอนั่นแหละ ท่านมาทำอะไรครับ คุยด้วยก็ไม่คุยนะครับทุกคน ท่านมาทำอะไรที่นี่ครับ
ข้ามาเดินธุดงค์
เฮ้ย อ๋อท่านมาเดินธุดงค์เหรอครับ
เออ
มาคนเดียวเหรอ
ใช่
แล้ว มาที่นี่นานหรือยังอะครับ
มาที่นี่3 วันแล้ว
3 วัน
ใช่
แล้วท่านจะอยู่ป่าที่นี่กี่วันนะครับ
ข้าจะอยู่อีก15 วัน
อืม ผม
มาปฏิบัติธรรม
มาปฏิบัติธรรม พอดีว่าผมจะถามว่าเจอ หนุ่มน้อยคนหนึ่งไหมตัวประมาณแบบว่าไม่สูงไม่ใหญ่มาก พอดีว่าเมื่อวานผมเจอเขาอยู่ในเคราะห์ร้ายอะไรแบบเนี้ย ท่านนั่งสมาธิอยู่ในป่าลึกแบบเนี้ยท่านพอจะเห็นไหมครับ
ข้าไม่เจอ
อ๋อท่านไม่เจอเหรอครับ แล้ว ท่านอยู่คนเดียวเลยเหรอครับ
ข้าอยู่คนเดียว
ผมไม่ได้ตั้งใจจะมารบกวนนะครับพอดีว่าผมเข้ามาในป่าแล้ว ได้ยินเป็นเสียงสวดอ่ะผมก็เลย รีบเดินทางตามเสียงนี้มา จะเป็นการรบกวนไหมอ่ะถ้าผมอยากเข้าไปนั่งกราบใกล้ๆหน่อยนะครับ
ไม่
เข้าไปได้ไหมครับ
ได้
ทุกคนเดี๋ยวลองไปดูก่อนนะครับว่า ท่านเป็นคนดีหรือเปล่านะครับ เรา จะทำ อะไรบางอย่างนะทุกคนนะ ต้องดูก่อนว่าเขามีพิษมีภัยอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเอาของไปใกล้ๆดูนะครับ ท่านอยู่คนเดียวเหรอครับ ถ้าแบบว่าผมอยากจะติดตามตัวท่านนี่จะได้ไหมครับ
ได้
ผมไม่ได้มารบกวนนะพอดีว่า ผม สงสารหรือว่าเป็นห่วงเด็กคนหนึ่งมากเลยเขาหนีมา ในป่าผมตามหาหลายวันแล้วผมไม่เจอสักทีหนึ่ง ถ้าท่านเห็นนะ ผมก็เลยขออยู่กับท่านก่อนสักวันสองวันได้ไหมอ่ะ
ได้
ก็ไม่แน่อาจจะไม่อยู่ไม่ถึงหรอก ผมก็ไม่ได้เตรียมอาหารการกินอะไรมาเลย ท่านจะอยู่ที่นี่15 วันเลยเหรอครับ
ใช่
แล้วจะอยู่ได้เหรอครับโดยการไม่ได้กินข้าวกินปลา
ได้
เดี๋ยวผมขอจุดไล่ยุงให้นะครับท่าน โอ้ท่านมาปฏิบัติตามธรรมคนเดียวเลยนะครับเนี่ย ท่านไม่มีลูกศิษย์ลูกหามเหรอครับ
ไม่มี ข้าไม่มีนะ
ทุกคนครับ ผมเข้าไปดูใกล้ๆเมื่อกี้นี้นะครับ คือท่านบอกว่าท่านมาปฏิบัติธรรมนะครับคือ ผมเห็นผิวหนังของท่านแล้วผมถึงกับผงะเลยนะครับ คือผิวหนังของท่านเนี่ยคือ ซูบผอมไปหมดแล้ว นะครับทุกคน โอ้โหลมแรง เหมือนฝนจะถล่มลงมาด้วยนะครับเนี่ย โอ้ท่านต้องทนแดดทนฝนขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
แล้วถ้าผมอยากให้ท่าน แบบว่าไม่ต้องช่วยผมตามหาชี้ทางแบบ หนุ่มคนเมื่อวานให้ข้าให้ผมดูหน่อยได้ไหมอะครับ
ได้
เด็กหนุ่มคนที่ผมตามหาอยู่อะ เพราะถ้าเขาทำสมาธิจริงๆอ่ะเขาต้องรู้นะครับทุกคน ดูครับการทำสมาธิของเขานะครับดูแบบว่า วิเศษมากๆครับ เพียงแค่ท่านเดินทางแล้วก็ ชี้นำทางให้ผมก็พอครับ ไม่ต้องช่วยผมตามหาก็ได้ครับ
ได้ ไป
โอ้ยจริงเหรอครับท่าน ท่านจะพาไปจริงๆเหรอครับ โอ้ทุกคนเดินเท้าเปล่าด้วยนะครับ นี่จะเป็นสามเณรป่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
ตามข้ามา
ช็อกตาค้างเลย เมื่อกี้ผมลองเอาตะกรุดนะครับไปใกล้ๆแล้ว ท่านไม่ได้มีความรู้สึกอะไรนะครับ แสดงว่าท่านเป็น ผู้ที่มีบุญญาธิการจริงๆนะครับ ผมเลยกล้าที่จะอาสาเดินตามไปด้วยนะครับ ไปทางไหนแล้ว ท่านครับ ท่านจะไปทางไหนอ่ะ โอ้ท่านจะอยู่15 วันเลยเหรอครับ โดยที่ไม่ต้องกินข้าวกินปลาเลยเหรอ ท่านครับ โอ้ทุกคนดูครับ สว่างขึ้นมาเลยนะครับเมื่อกี้นี้ใครเห็นเหมือนผมมั่ง ดูดิ สว่างขึ้นมาเลยนะครับ วูบวาบขึ้นมาเลยนะครับ เป็นพระทองคำเลยนะครับ ดูดิ เหลือเชื่อนะครับ โอ้ โหทุกคนดูโอ้ ฝนตกมาแล้ว ท่านครับ นี่นะครับปาฏิหาริย์นะครับ ที่ทุกคนยังไม่เจอกับตานี่ไม่เชื่อแน่นอนนะครับ คือ อยู่ๆเนี่ยร่างเขานะครับ ก็เป็นสีทองขึ้นมาเลยนะครับ คือผมสัมผัสได้อยู่เลยนะครับ เห็นแล้วสัมผัสได้เลยว่าเขาอ่ะเป็นคนดีจริงๆนะครับ ท่านครับ ฝนถล่มลงมาแล้วอ่ะ ท่านจะอยู่ที่ไหนครับ
ข้าก็อยู่ที่เดิมนี่แหละ
ท่านอยู่ที่เดิมเหรอครับ แล้วถ้าเกิดว่า ผมอยากจะนำของกินของใช้มาให้เนี่ยจะเป็นการรบกวนไหมครับ อ๋อท่านไม่รับเหรอครับ
ใช่
เขาไม่รับทุกคน เหมือนเขามาปฏิบัติตนนะครับ มาฝึก กายของตัวเองนะครับ
เอ็งเดินไปทางนี้
แมงมุมหยับ
เอ็งเดินไปซ้าย
แมงมุม อะไรนะครับท่าน
ทาง ที่เด็กหนีเมื่อวาน
อ๋อ ทางเขาไปทางนี้เหรอครับ
เอ็งเดินตรงไป
แล้วท่านสัมผัสอะไรได้เหรอครับ
ได้ คืนข้านั่งสมาธิ
อ๋อ ตอนนี้ท่านทำสมาธิ
ใช่
งั้นถ้าผมจะมาเยี่ยมหาอีกจะได้ไหมครับ
ได้
โอ้ผมขอ ขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับ ที่อุตส่าห์นำทางผม ให้ผมด้วยอ่ะ
ไม่เป็นไร
สิ่งนี้ดูนี่ เขาบอกให้ผมไปทางนี้ ทางนี้เขาบอกว่า ไอ้หนุ่มคนเมื่อวานนี้เขาไปทางนี้ แล้วท่านจะกลับไปที่ไหนอะครับตอนนี้
เออมาแล้ว
ผมขออนุญาตกลับไปส่งหน่อยนะครับ ผมกลับไปส่งแล้วเดี๋ยวผมจะไปตามหาต่อแล้ว ไว้ว่าถ้าผมมีโอกาสผมจะมาหาอีกครับ เดี๋ยวทุกคนไปส่งท่านก่อนนะครับตอนนี้ เฮ้ยหายไปไหนแล้ว อ๋อหายไปไหนแล้ว เฮ้ย อ๋อไปนู่นละ โคตรไวเลย เพิ่งแป๊บเดียว ไปส่งเขาก่อนนะครับทุกคนไปส่งท่าน เณรท่านนี้ก่อนนะครับ ไปส่งเขาเสร็จแล้วก็ค่อยไปตามหาเด็กหนุ่มคนเมื่อวานนี้นะครับ เขาเดินธุดงค์มานี่เลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับแล้วเดินธุดงค์คนเดียวเลยนะครับ ประเด็นเนี่ยเขา มาปฏิบัติตน ที่นี่นะครับเป็นเวลา15วันนะครับเพื่อที่เขาจะฝึก ร่างกายของตัวเองนะครับว่า เขาเนี่ยอยู่ได้ไหม เวลานาน เป็น15วันขนาดนี้ โอเคทุกคนนะเดี๋ยว ไปตามหาหนุ่มคนเมื่อวานกันต่อดีกว่านะครับทุกคน